ก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าสมมติว่าพี่ทองคำพี่ทองแท่งจับไปแล้วก็อีกอันนึงที่เหลือก็จะเป็นของน้องไข่มุกนะคะ
มา
เอาพี่แท่งจับลูก
เก็บ
เอาใครได้หมายเลขอะไรมาเอ้ยไม่ใช่เก็บตะกร้า
โอ้แล้วเจ๊กยก
ไม่ใช่เก็บตะกร้าลูกเก็บของข้างในลูกเจ๊ใหม่ได้มาแล้ว พี่แท่งได้ยังลูกพี่แท่ง มาได้แล้ว แท่งจะเอาหมดเลย เอาคุณปู่ส่งแล้ว ตีลังกา8 ตลบนะใครได้500ตีลังกา8 ตลบนะคะ ยี่มันว่ามีเลขศูนย์ เดี๋ยว เปิดเลยแกะเลยค่ะแกะเลยแกะเลยอย่าลืมว่าควานนุ้ยคือรัตดาใช่ควานนุ้ยคือรัตดา
500 อยู่ซ่อนไหนนี่ 500ซ่อนไหน
ไม่รู้ ฉันยังไม่รู้เลยว่า500อยู่ซองไหนก็ใส่ใส่ใส่ไปเลย บอกแค่หมายเลขมาเลยแล้วก็จะยื่นซองให้แล้วก็เปิดซองเอาเอง
เป็น
บอก เอาพี่ทองคำได้หมายเลขอะไรคะหมายเลข 3พี่ทองคำได้หมายเลข3นะอันนี้หมายเลข3ค่ะนี่นะ
หมายเลข 3 โอ้ยแบงค์ที่สั่นแท้ โอ้ย
เดี๋ยว
มันเห็นในเงาแล้วมันสั้นนะแม่ มันสั้นเองครับ
หมายเลข 2
พี่ทองแท่งหมายเลข2นะคะ
ใบมันสั้นมากเลยแม่ใบนี้มันสั้นมากเลย
อันนี้คือเงาๆนี่
เออใบนี้มันยาว
ไหม รู้สึกว่าได้แล้วแหละคนตีลังกา
ใบนี้มันสั้นมาก
ส่วนนุ้ย ปูปูปูคุณแม่นงนุชบอกปูปูปูส่วนนุ้ยนะคะส่วนนุ้ยหมายเลข1นะคะก็เป็นน้องแป๋วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็นเลขแล้วเห็นเลขแล้ว
เดี๋ยว แกะเลยแกะเลยเอาใครก่อนเอาใครก่อนเอาพร้อมกันเลยไหมพร้อมกันเลยไหม
แม่จ๋าเงินสั้นนะ
เดี๋ยวปู่เฮแล้วตีลังกา8 ตลบนะ
1 2 3
นั่นเราบอกแล้วว่าได้คนตีลังกาแล้ว
ใบมันสั้นอ่ะแม่
เอามายืนคู่กันเลย อันนี้ของนุ้ยนะน้องขอโทษนะคะอันนี้ของนุ้ยนะคะ
ใบมันสั้นอ่ะแม่
อย่าประท้วง แล้วแม่บอกว่าจะหัวเราะให้ลั่นเลยใครได้50
โอ้ยแห้ง
ขอบคุณครั
ขอบคุณคุณแม่นะคะยังไม่จบนะยังไม่จบเพราะว่าเรายังกติกาที่คุณแม่ให้มายังไม่หมดนะคะ
บ
เพราะฉะนั้นนะคะเอาไม่เพื่อนพอเอง ตีลังกา8 ตลบนะคะเรากำลังจับตารออยู่ โอ้ยเนาะ คุณปู่เตรียมตัว
จะตีธรรมดา
โอ้ยเหรียญดังยางมาพานออกเพื่อนนั้น เอาแม่นตัวนั้นก็ได้ ไปซี่กับซี่ก็ได้พอ ไปซี่กับซี่ได้บอหรือว่าสิเอามา8เลยก็ได้
ไม่เป็นไรวะ
หนึ่ง สอง สาม สามแล้วนะอ่ะสี่ค่ะ หกค่ะอีกสองอีกสอง เจ็ด แปด
เจ๊เจ๊พอแล้วเก้าเก้าเก้าแถมแถมนะพี่แถมด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
คอยบอกแล้ว
ด้วยนะครับ